อัพแล้วนะ
เอาเลย
งั้นเรื่องที่ครูวาโดนไล่ออกเพราะว่าผอ.แค่รักษาภาพพจน์ของโรงเรียนเหรอคะ
นี่เธอจะก้าวร้าวเกินไปแล้วนะ
ทำไมล่ะคะหนูพูดแต่เรื่องจริงทั้งนั้น
ครูสมัยเนี้ยอะไรกันเนี่ย
กฎล้าหลังพวกเนี้ยทำไมผอ.ยังไม่เปลี่ยนสักทีคะ
ทำไมฉันจะต้องเปลี่ยน
ทำไมผอ.ทำกับเด็กแบบนี้
เดี๋ยวนี้
ไม่ถอดค่ะ
ไม่ถอดฉันจะถอดให้ หยุดนะ
มาค่ะ
โอ้รุนแรงมากเลย
ผอ.ควรเปลี่ยนได้แล้วนะคะ
ถอด
เอามา
โอ้ทำไมทำกับเด็กอย่างนั้นน่ะ
ถอดเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ย
อองตอง เราขอโทษนะที่เราโกรธเธอ จริงๆแม่เราก็ทำเกินไปนั่นแหละ
เฮ้ยพี่เราต้องขอโทษนายสิเราทำให้แม่นายถูกไล่ออกเลยนะ
จริงๆแล้วอองตองไม่ผิดหรอก คนที่ผิดอ่ะ อยู่ข้างนอกได้ไง
ครอบครัวอองตองไม่ผิดหรอก แม่ผิดเองแม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นจริงๆมีคนสั่งแม่มาอีกทีนึง
ใคร ครับแม่ ผมไม่ยอมปล่อยให้แม่โดนไล่ออกอย่างนี้หรอก
นี่คุณดูเด็กคนโน้นเห็นไหม หน้าม้ายาว เดี๋ยวคุณไปจัดการเลยนะ เอากรรไกรไปด้วยตัดเลย ตัดหน้าม้าออกเลยนะ
จะดีเหรอคะผอ.เราควรเตือนเด็กก่อนไหมคะ
ไม่ต้องเตือนแล้วไปจัดการเลยเอากรรไกรไปด้วยตัดมันเลย คุณกล้าขัดคำสั่งผมเหรอผมเป็นผอ.คุณนะ ผมสั่งไงคุณต้องทำอย่างนั้นแหละเขาจะไม่ไปตัดเลยเข้าใจเขาเชือดไก่ให้ลิงดูไหมไปเชือดเลย
งั้น เดี๋ยวดิฉันจะไปจัดการให้ค่ะผอ.
เราว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างละ
ไม่เป็นไรหรอกให้พลังโซเชียลจัดการเถอะ
ดีแล้วแหละโรงเรียนเราจะได้มีเสรีภาพกับเขาสักที
เออใช่เราไปเรียนกันเถอะ
ไป
กูมา
สวัสดีนักเรียนทุกคน ครูคือผอ.คนใหม่ ที่จะมาดูแลและบริหารโรงเรียนนี้ เดี๋ยวเย็นนี้ เราเจอกันหน้าห้องเรียนนะ เข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อตรวจดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพวกเธอ เย็นนี้เจอกัน
ดูดิ หน้าเหมือนจะเข้มงวดกับผอ.คนเก่าอีกนะ เออ น่ากลัวเนาะ
ใช่ แต่เราอะไม่ค่อยถูกชะตากับผอ.คนใหม่เลยอะดูท่าทางเจ้าระเบียบน่าดู
ไม่เป็นไรหรอกนะ ลองดูไปก่อน อาจจะเป็นคนดีก็ได้
เฮ้ยผอ.มาแล้วผอ.มาแล้ว เฮ้ยตองโบอยู่ไหน เฮ้ย ลืมอ่ะ ลืมใส่มา ผอ.คะหนูขอโทษค่ะ คือวันนี้หนูลืมเอาโบมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูจะติดโบมาให้ค่ะ คือวันนี้หนูลืมเอาโบมาค่ะ
หึโบอะไร ไร้สาระฉันแค่จะหยิบผมเธอมาดู เห็นมันยาวสวยดี
ก็หนูนึกว่าผอ.จะเหมือนผอ.คนเก่าอะค่ะ ที่นักเรียนผิดระเบียบนิดหน่อยก็เอาแต่ด่าด่าด่าค่ะ
นี่ผอ.ไม่ใช่คนหัวโบราณนะผอ.เป็นคนหัวสมัยใหม่พอ โบเบอร์เนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อการเรียน หรืออนาคตของพวกเธอเลย ขอให้แค่เธอเป็นเด็กตั้งใจเรียน เป็นคนดีต่อสังคม แค่นี้มันก็ดีแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับโบเบอร์อะไรของพวกเธอเลย
หนูสบายใจจังเลยค่ะ ที่มีผอ.เข้าใจเด็กแบบพวกเราเนาะทุกคน
ใช่
เอาละเอาละละทุกคนไป กลับบ้านได้ละ เย็นละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
สวัสดีค่ะผอ.
เห็นไหมบอกแล้ว
โห เมื่อเช้านะมาอย่างเข้มพอตอนเย็นตกเท่านั้นแหละ สวัสดีฉันชื่อดอร่า
สวัสดี
ป้าเรารีบกลับบ้านกันดี
ไป
ไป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 มีกำลังใจจะเรียนหน่อย
เฮ้ยอนาคตของชาติพวกนี้นะ
การเป็นคนดีของสังคมต้องเริ่มจากตัวเราเอง
5 4 3 2
อองตอง แล้วขอ
โอเคใจเย็นใจเย็น
ขอบทอีกทีนึง
จะดีเหรอคะผอ.เราดิฉันคิดว่า
ได้เอาใหม่
โอเคเอาอีกทีหนึ่ง
ติด
โอเคอีกทีหนึ่ง
ไม่ต้องเตือนแล้ว ผมบอกให้คุณทำคุณก็ทำตัดเลย เข้าใจไหมผมเป็นหัวหน้านะเป็นผอ.นะ รีบไปทำเลย
คัด
ไม่ใช่
ทางนี้5 4 3 2
เฮ้ยผอมาแล้วผอมาแล้ว
5 4 3 2
นี่ ครูอ่ะไม่ใช่ครูเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ผอ
ผอ
นี่
2
ผอ.ไม่ใช่คนหัวโบราณนะบงโบอะไรไร้สาระนี่มันสมัยไหนละ เอ้ยเอาใหม่เอาลืม
ต้องไปยืนให้ไก่มองเนี่ย4 3 2
หนูพอใจเหรอ
หนูสบายใจ
สบายใจ5 4 3 2
เฮ้ย เอ้ยหนูขอโทษขอโทษหนูก็แบบ
5 4 3 2
ไม่ต้องเตือนแล้วไปจัดการเลยเอากรรไกรไปด้วยตัดมันเลย คุณกล้าขัดคำสั่งผมเหรอผมเป็นผอ.คุณนะ ผมสั่งไงคุณต้องทำอย่างนั้นแหละเข้าใจไหมไปตัดเลยเข้าใจเขาเชือดไก่ให้ลิงดูไหมไปเชือดเลย
ค่ะ
ขาเยี่ยม